ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบสาม เรื่องที่ห้า ภิกษุผู้ ไม่ยินดี ว่าด้วยเรื่องพระพุทธเจ้า ว่าไว้ดังนี้ ภิกษุผู้ ไม่ยินดี ว่าไว้ดังนี้ พระศาสดาประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภภิกษุผู้ไม่ยินดีในพรหมจรรย์รูปหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า นะกะหาปะนะวัสเสนะติติกาเมสุวิชติอปัสสาทา ทุกขากามาอิติวิญญายะปัณฑิโตอปิทิพเพสุกาเมสุ รติงโส นาทิคัจฉติตัณหขยะระโต โหติสัมมาสัมพุทธสาวโกดังนี้ ความอิ่มในกามทั้งหลาย ย่อมไม่มี เพราะฝนคือกหาปณะกามทั้งหลาย มีรสอร่อยน้อย ทุกข์มาก บัณฑิตรู้แจ้งดังนี้แล้ว ย่อมไม่ถึงความยินดี ในกามทั้งหลาย แม้ที่เป็นทิพย์ พระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมเป็นผู้ยินดี ในความสิ้นไปแห่งตัณหา ดังนี้ ภิกษุหนุ่มกสันอยากสึก ว่าไว้ดังนี้ ได้ยินว่าภิกษุนั้นบรรพชาแล้วในศาสนา ได้อุปสมบทแล้วอันพระอุปัชฌายะส่งไป ด้วยคำว่า เธอจงไปที่ชื่อโน้นแล้ว เรียนอุเทศได้ไปในที่นั้นแล้ว ครั้นนั้นโรคเกิดขึ้นแก่บิดาของท่านเขาเป็นผู้ใคร่จะได้เห็นบุตรแต่ ไม่ได้ใครๆที่สามารถ จะเรียกบุตรนั้นมาได้จึงบ่นเพ้ออยู่ เพราะความโศกถึงบุตรนั้นนั่นแล เป็นผู้มีความตายอันใกล้เข้ามาแล้ว จึงสั่งน้องชายว่าเจ้าพึงทำทรัพย์เท่านี้ ให้เป็นค่าบาท และจีวรแก่บุตรของเรา แล้วให้ทรัพย์ ร้อยกหาปณะ ไว้ในมือของน้องชาย ได้ทำกาละแล้วในการที่ภิกษุหนุ่มนั้น มาแล้ว น้องชายนั้น จึงหมอบลงแทบเท้าร้องไห้กลิ้งเกลือกไปมา พลางกล่าวว่า ท่านผู้เจริญบิดาของท่านทั้งหลาย บ่นถึงอยู่เทียว ทำกาละแล้ว ก็บิดานั้น ได้มอบกหาปณะไว้ ร้อย ในมือของกระผม กระผมจะกระทำอะไรด้วยทรัพย์นั้น ภิกษุหนุ่มจึงห้ามว่า เราไม่มีความต้องการด้วยกหาปณะ ในการต่อมาจึงคิดว่า ประโยชน์อะไรของเรา ด้วยการเที่ยวบิณฑบาต ในตระกูล อื่นเลี้ยงชีพ เราอาจเพื่อจะอาศัยกหาปณะ หนึ่งร้อยนั้น เพื่อเลี้ยงชีพได้ เราจะสึกละ เราจะสึกละ เธอถูกความไม่ยินดีบีบคั้นแล้ว จึงสละการสาธยาย และพระกรรมฐาน ได้เป็นผู้ มีโรคผอมเหลือง ครั้นนั้นภิกษุหนุ่มและสามเณรถามเธอว่า นี่อะไรกันนี่อะไรกัน เมื่อเธอตอบว่าผมเป็นผู้กระสันอยากจะสึก จึงพากันเรียนแก่พระอุปัชฌาย์ อาจารย์ ที่นั้นอาจารย์และอุปัชฌาย์เหล่านั้น จึงนำไปยังสำนักของพระศาสดา แสดง แด่พระศาสดาแล้ว พระศาสดาตรัสว่าภิกษุ ได้ยินว่า เธอกสันจะสึกจริงหรือ เมื่อเธอกราบทูลว่า ขอรับ อย่างนั้นพระเจ้าข้า ตรัสว่า เพราะเหตุใดเธอจึงได้ทำอย่างนั้น ก็อะไรอะไรที่เป็นปัจจัยแห่งการเลี้ยงชีพของเธอ มีอยู่หรือ ภิกษุกล่าวว่ามีพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสถามว่าอะไร ของเธอมีอยู่ ภิกษุนั้นกล่าวว่า กหาปณะร้อยหนึ่ง พระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่าถ้ากระนั้น เธอจงนำก้อนกรวดมา เพียงเท่านี้เล็กน้อยก่อน เธอลองนับดู ก็จะรู้ได้ว่า เธออาจเลี้ยงชีวิตได้ด้วยกหาปณะ จำนวนเท่านั้น หรือ หรือไม่อาจเลี้ยงชีวิตได้ ภิกษุหนุ่มนั้นจึงนำก้อนกรวดมา ดังนี้ ความยากให้เต็มได้ด้วยอยากว่าไว้ดังนี้ ทีนั้นพระศาสดาจึงตรัสกับเธอว่า เธอจงตั้งไว้ห้าสิบ เพื่อประโยชน์แก่เครื่องบริโภคก่อน ตั้งไว้ยี่สิบแปดเพื่อประโยชน์แก่โคสองตัว ตั้งไว้ ชื่อมีประมาณเท่านี้เพื่อประโยชน์แก่พืช เพื่อประโยชน์แก่แอก และไถ เพื่อประโยชน์แก่จอบ เพื่อประโยชน์แก่พลาและขวาน เมื่อเธอนับอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ กหาปณะ หนึ่งร้อยนั้น ย่อมไม่เพียงพอ ครั้นนั้นพระศาสดาจึงตรัสกับเธอว่า ภิกษุ กหาปณะของเธอ มีน้อยนัก เธออาศัยกหาปณะเหล่านั้นจักให้ความทยานอยากเต็มขึ้นได้อย่างไร ได้ยินว่าในอดีตกาล บัณฑิตทั้งหลาย ครองจักรพรรดิราชสมบัติสามารถจะยังฝนคือ รัตนเจ็ดประการให้ตกลงมาเพียงสะเอว ในที่ประมาณสิบสองโยชน์ ด้วยอาการสักว่าตบมือ แม้ครองราชสมบัติ ในเทวโลกตลอดกาลที่ท้าวสักกะ สามสิบหกองค์จุติแล้ว ในเวลาตายก็ ไม่ยังความอยากให้เต็มได้เลย ได้ทำกาละแล้ว อันภิกษุนั้นทูลวิงวอน แล้ว ทรงนำอดีตนิทานมายังมันตธาตุราชชาดกให้พิสดารแล้ว ในลำดับแห่งคาถานี้ว่า พระจันทร์และพระอาทิตย์ ย่อมหมุนเวียนไป ส่องทิศให้สว่างไสว อยู่กำหนดเพียงใด สัตว์ทั้งหลาย ผู้อาศัยแผ่นดินทั้งหมดเทียว ย่อมเป็นทาสของพระเจ้ามันทาตุราชกำหนดเพียงนั้น ดังนี้ จึงได้ทรงภาษิตสองพระคาถานี้ว่า นกหาปะนะวัสเสนะติติกาเมสุวิชติอปัสสาทา ทุกขากามาอิติวิญญายะปันดิโต อปิทิพเพสุกาเมสุ รติงโส นาทิคัจฉติตัณหขยะระโต โหติสัมมาสัมพุทธสาวโกดังนี้ ความอิ่มในกามทั้งหลาย ย่อมไม่มี เพราะฝนคือกหาปณะกามทั้งหลาย มีรสอร่อยน้อย ทุกข์มาก บัณฑิตรู้แจ้งดังนี้แล้ว ย่อมไม่ถึงความยินดี ในกามทั้งหลาย แม้ที่เป็นทิพย์ พระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมเป็นผู้ยินดี ในความสิ้นไปแห่งตัณหา ดังนี้ บรรดาบทเหล่านั้น บทว่ากหาปณะ วัสเสนะ คือ บัณฑิตนั้นตบมือแล้ว ยังฝนคือรัตนเจ็ดประการให้ตกลงได้ ฝนคือรัตนเจ็ดประการนั้น ตรัสให้ชื่อว่า กหาปณวัสสัง ในพระคาถานี้ ก็ขึ้นชื่อว่าความอิ่มในวัตถุกาม และกิเลสกาม ย่อมไม่มี แม้เพราะฝนคือรัตนะทั้งเจ็ดประการนั้น ความทะยานอยากนั้น เต็มได้ ยาก ด้วยอาการอย่างนี้ หมดว่าอัปปัสสาทาคือชื่อว่ามีสุขนิดหน่อยเพราะค่าที่กามมีอุปการะเหมือนฝันเหมือนฝันเป็นต้น บทว่าทุกขา คือ ชื่อว่ามีทุกข์มากโดยแท้ด้วยสามารถแห่งทุกข์ อันมาใน ทุกขขันธสูตรเป็นต้น บทว่า อิติวิญญายะ คือ รู้กามทั้งหลายเหล่านั้น ด้วยอาการอย่างนี้ บทว่าอิปิ ทิพเพสุ คือ ก็ถ้าว่าใครๆ พึงเธอ เชิญด้วยกามอันเข้าไป สำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ถึงอย่างนั้นท่านย่อมไม่ ประสบความยินดีในกามเหล่านั้นเลย เหมือนท่าน พระสมิทธิ ที่ถูกเทวดาเชื้อเชิญ ฉะนั้น บทว่า ตัณหักขยะระโต คือเป็นผู้ยินดียิ่ง ในพระอรหันต์ และ ในพระนิพพาน คือปรารถนาพระอรหันต์ และปรารถนาพระนิพพานอยู่ ภิกษุโยคาวจรผู้เกิดในที่สุดแห่งการฟังธรรม ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงแล้ว ชื่อว่าสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการจบเทศนาภิกษุนั้นดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล เทศนาได้มีประโยชน์แก่บริษัทที่ประชุมกันแล้วดังนี้ เรื่องภิกษุผู้ไม่ยินดีจบแต่เพียงเท่านี้